อันนี้เฮ็ดเป็นคลิปได้จังได๋พุ่นน่ะ
บ่มีอีหยังเด้อเนี่ย ว่าแต่ถ่ายรูปถ่ายหยังเด้อ
นอนศาลา หลับตาพอสิกล่อม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปห้วยไปสอนปลาซิว
ไปฮอดปลาซิวแล้ว ซิวอ้าววะ
เก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ด ไปใส่เบ็ดได้